นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสั้นๆไม่ยาวนะครับ จะมานำเสนอการถอดประกอบวาล์ว นะครับ คือการถอดและประกอบวาล์วจริงๆนะฮะที่ถูกต้องเนี่ยนะครับมันจะต้องมีเครื่องมือ นะครับก็คือตัวเนี่ยนะครับคือตัว C-clamp นะครับ C-clamp ใช้ถอดและใช้ประกอบนะครับแต่ตามร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ค่อยซื้อกันเท่าไหร่ก็จะใช้วิธีแบบบ้านๆง่ายๆนะครับซึ่งผมก็ทำได้นะครับแบบนั้นนะครับ ทำยังไงนะครับก็ไปหาลูกบล็อกมาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็หาด้ามต่อสั้นมานะครับหรือบางร้านอาจจะใช้ประแจนะครับอันนี้คือประแจแหวนเพราะสองด้านเป็นแหวนทั้งคู่แล้วก็มากด นะครับ ถ้าในกรณีเป็นรถที่สปริงวาล์วมันอ่อนๆนิ่มๆผมข้อมือเล็กๆอย่างผมเนี่ยผมก็กดออกได้และกดใส่ได้โดยการใช้เครื่องมือง่ายๆ นะครับเอาลูกบล็อกมา เอากระดาษยัดเข้าไปนะครับหรือเอายางในมาลองแล้วกดก็ได้ แต่ถ้าเกิดท่านลองไปทำรถที่สปริงวาล์วมันแข็งๆ หรือเป็นสปริงวาล์วสวมซ้อนกัน2ชั้นเนี่ย ผมว่ามีได้เลือดแน่นอนนะครับพื้นที่การทำงานแคบแถมชิ้นส่วนฝาสูบเนี่ยแต่ละจุดคมๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีเครื่องมือพิเศษมานำเสนอท่านแต่ผมไม่ได้ขายเครื่องมือนะครับนะ ทีนี้ผมจะเอาออกให้ดู2ตัว อันเนี้ย พี่ปุ้ยเนี่ยเขาบดวาล์วอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมใส่ซีลก้านวาล์วเข้าไปครบหมด test รั่วแล้วโอเคผ่านแต่ว่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ท่านดูนะสำหรับท่านที่รู้แล้วไม่เป็นไรแต่ท่านที่ติดตามผมไม่รู้ท่านดูนะครับเขาทำยังไง ลูกบล็อก ด้ามต่อสั้น แล้วก็ค้อนหรือพระ hammer นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับให้หาผ้าสะอาดลองไปที่ใต้นี้ก่อนนะครับเพราะเวลาเราตอกวาล์วมันยุบ แล้วบางคนเนี่ยซัดเต็มที่เลยนะครับตุ้ม ไอ้เครื่องมือเนี่ยไปยันกับก้านวาล์วไอ้หัววาล์วไปกระแทกกับไม้กลายเป็นวาล์วคด นี่ฮะผมมาผ้ารองพี่ปุ้ยจับเดี๋ยวผมถอดให้ดู2ตัวนะครับ ตัวนี้เขาก็วางอย่างนี้นะครับเอาค้อนเคาะ เนี่ยครับแค่เนี้ยมันก็หลุดมาเป็นอย่างนี้แล้วครับเห็นไหมฮะผมวางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ อีกตัวหนึ่ง นะ เห็นไหมครับก็จะหลุดมาอย่างนี้แล้วนะครับ ทีนี้ผมใส่ซีลกั้นวาล์วไปหมดแล้ว4ตัวแล้วนะครับให้จำไว้นิดนึงว่า เวลาเราจะใส่สปริงวาล์ว นะครับเราจะต้องเอาด้านถี่ถ้าสปริงวาล์วรุ่นนั้นมันมีถี่มีห่างนี่คือด้านถี่ จะต้องเอาด้านถี่เนี่ยลงไปหาห้องเผาไหม้ ห้องเผาไหม้คือที่เป็นเบ้าขนมครกอยู่ใต้ฝาสูบนั่นแหละครับเขาเรียกห้องเผาไหม้เอาด้านถี่ลงนะครับ จะเป็นสปริงชั้นเดียวหรือ2ชั้นก็แล้วแต่ถ้ามีด้านถี่เนี่ยนะครับเอาด้านถี่ลงเข้าหาห้องเผาไหม้ ผมจะใส่แล้วนะครับใส่ พอผมใส่สปริงวาล์วเสร็จปุ๊บก็ให้เอาตัวเล็บวาล์วหรือประกับวาล์วนะมาใส่กับถ้วยนี่นะครับ นะใส่ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อนนะครับนี่เล็บวาล์วแล้วก็เอามาวาง นะครับ ถ้าเป็นร้านทั่วๆไปนะครับอย่างที่ผมบอกนะเขาก็จะเอาประแจเนี่ยมากด หรือเอากระดาษมายัดใส่ลูกบล็อก เอายางในมาวางตรงนี้แล้วไปกดนะครับอันนั้นมันง่ายนะครับมันนิ่มแต่มาเจออย่างเงี้ยมันแข็ง อีกตัวหนึ่งนะครับไอเสียอีกตัวหนึ่งนะครับที นะมีแหวนรองข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ที่โรงเรียนเวลาประกอบวาล์ว นะครับเวลาประกอบวาล์วถ้า ไม่ใช้ C-clamp ตัวนี้ ก็จะมีเครื่องมือครับ นะคือมันใช้ถอดก็ได้และประกอบก็ได้นะครับเป็นแท่งกดวาล์ว เดี๋ยวผมจะกดให้ท่านดูนะครับ ย้ำนะผมไม่ได้มาขายเครื่องมือนะครับแค่บอกว่ามีเครื่องมือทำงานแล้วมันปลอดภัยต่อมือตัวเองนะครับผมจะกดครับ เนี่ยครับเข้าไปแล้วนะครับ1ตัว ตัวที่2เนี่ยครับเข้าไปแล้วนะครับ2ตัว นะเครื่องมือตัวละไม่กี่บาทนะครับแต่ถ้าเกิดท่านไปดู YouTube ของช่องไหนมาไม่รู้นะครับ <laughs> มาโชว์เหนือนะครับเอาอันนี้มากดอย่างนี้นะครับ กดไปแล้วพลาดไปเนี่ยมือไม้แหกได้เลือดนะครับไม่คุ้มเลยนะครับ นะของผมเนี่ย มัน save ตัวเองด้วยประหยัดด้วยนะครับนี่นะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยสปริงไม่หลุดแล้วเห็นไหมครับ นะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเปิดร้านประกอบเป็นอาชีพ ซื้อเครื่องมือหน่อยนะครับ เครื่องมือตัวนี้ไม่ใช่ว่าทำเครื่องตัวเดียวแล้วมันพังเลยนะครับ ถ้าคุณใช้เป็นเนี่ยมันอยู่กับคุณจนตายกันไปข้างหนึ่งนะครับ ยกเว้นว่ามีลูกค้ามาแอบจิ๊กขโมยไป นะท่านไปดูใน Lazada ไปสั่งได้เลยครับนะผมใช้เครื่องมือตัวเนี้ย ทำมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะถอดประกอบวาล์วทำมาหากินได้มาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับ นะเขาเรียกแท่งกดวาล์วนะครับแท่งกดวาล์วนะ นั้นคนที่บอกว่าโหเอามือกดก็ลงนะครับท่านไปเจอรุ่นที่สปริงวาล์วมันนิ่มๆนะครับพื้นที่ทำงานท่านโล่ง ถ้าท่านไปเจอพวกเครื่อง twin cam นะครับสี่วาล์วอะวาล์วมันอยู่ในซอกแคบๆ ทำลำบากแต่ถ้ามีตัวนี้ นะหรือมีตัว C cam อย่างนี้นะครับงานท่านจะสะดวกขึ้นและดูดีมีมาตรฐานด้วย เพราะฉะนั้นผมก็ฝากไว้นะครับนะ มีเครื่องมือดีนะครับ save ตัวเองด้วยประหยัดเวลาด้วยลูกค้าเห็นแล้วมีมาตรฐาน ถ้าท่านเอามือมากดแล้วพลาดไปที่ฝาสูบจะมีโลหิตของท่านติดไปด้วยนะครับ นะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนะสี่วาล์วนะครับอันนี้เป็นเครื่องสี่วาล์วแต่ cam เดียวนะครับเป็น single overhead camshaft นะครับ นั้นก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปสั้นๆคลิปนี้นะครับนะเล็กๆน้อยๆอะไรที่เป็นประโยชน์นำเสนอได้ผมจะมานำเสนอให้ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ